โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ยามค่ำคืนนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับเดินทางจากบ้านซาฟารีเวิลด์มาตอนนี้อยู่ที่พระรามสองซอยหกสิบเก้านะครับโอ้โหเดินทางมาทีห้าสิบกว่าโลนะฮะก็เพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นความเจ๋งความสวยงามของรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมครอบครองอยู่ก็คือเจ้า GPX Demon GR สองร้อย อาร์ นะครับคันเก่งที่ผมเอาไว้ขี่เล่นแถวบ้านนะครับซึ่งวันนี้ผมขี่มาห้าสิบกว่าโลก็ยังคงขี่ดีอยู่นะครับนี่เลยนะครับรถสวยๆคันนี้นะครับนี่ ยังไงก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะฮะชอบเหมือนเดิมเลยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับมันมีโปรโมชั่นด้วยนะครับเผื่อว่าใครอยากจะออกในช่วงเวลานี้นะครับกับเจ้า GR สองร้อย อาร์ นะครับโปรโมชั่นนะครับที่เขามีมาให้สำหรับ G เอ่อ GPX GR สองร้อย อาร์ ก็คือภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม นะครับถึง ยี่สิบสาม สามวันนะฮะจะมีการรับฟรี voucher นะครับเป็น gift voucher มูลค่า สี่พัน บาทครับก็คือเป็นส่วนลดราคานั่นเองนะครับพร้อมกับแถมพรบแล้วก็ทะเบียนนะครับสำหรับคนที่อยากจะออกรถรุ่นนี้ก็ไปลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีอีกครับสำหรับตัวเล็กนะครับตัวเล็กก็คือ GPX เอ่อ Demon ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ เอฟ ไอ ที่เป็นหัวฉีดนะครับก็เหมือนกันนะครับมี voucher รถในราคา เจ็ดพัน บาทพร้อมกับฟรีพรบแล้วก็ทะเบียนรถนะครับสามารถที่จะไปลงทะเบียนได้สามวันเท่านั้นเองก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะได้ก็ไปซื้อไปออนไลน์กันได้เลยนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่พระรามสองเพราะอะไรเพราะว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูเกี่ยวกับเรื่องของร้านร้านนี้ครับเขาเป็นร้านที่ทำ จี อาร์ สวยๆโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ไปแล้วนะครับสวยกว่าผมอีกนะฮะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าอ่า
ครับสวัสดีครับโยพิตตอนไบนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมอ่าแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าโยพิตตอนไบนะครับเป็นเจ้าของร้านพิตตอนไบนะครับ
อ่า
ครับผม
เราเรียกว่าคุณโยชิ
ใช่ครับ
ครับผมคุณโยชิครับถามนิดนึงครับร้าน Piston Bike Service ถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับ
เป็นร้านทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เอ่อร้านผมนะครับพิตตอน ก็จะมีพวกอะไหล่แต่งนะครับของรถตั้งแต่ค่ายร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไปทุกรุ่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไล่ไปถึงเอ่อตัวพันนะครับ
อืม
อ่าอะไหล่แต่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นของแต่งเอ่อใช้งานนะครับแล้วก็จะมีพวก เอ่อเกี่ยวกับงานด้าน service นะครับจะเป็นพวกเอ่อโซ่สเตอร์นะครับผ้าเบรกน้ำมันเครื่องนะครับก็จะมีของรถค่อนข้าง ทุกรุ่นเลยครับผม
คือมีทุกรุ่นเลย
ใช่ครับ
สำหรับการ service ตั้งแต่ประมาณร้อยกว่าซีซีจนถึงตัวพันเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ถูกไหมเพราะเพราะว่าจริงๆคุณโยชิก็คือเล่นรถมานานพอสมควรแล้ว
ก็เป็น ใจรักนะฮะค่อนข้างชอบเลยครับมอเตอร์ไซค์
ชอบเลยแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเข้ามาก็หลงๆอยู่นะ
ใช่ครับ
ตรงนี้จริงๆเขาเรียกว่าซอยอะไรนะครับ
<laughs> ซอยตรงนี้ถ้าเกิดว่าเออเรามาทางพระรามสองนะครับเอ่อลูกค้าเข้ามาแล้วก็
ครับผม
เราสังเกตขวามือมันจะเป็นทางลัดสแกงามยี่สิบเอ็ดครับ
สแกงาม ยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ใช่ครับ
ทีนี้วันนี้เรามาในเรื่องของ จี อาร์
ครับ
เพราะว่ามีคนเขาบอกว่า จี อาร์ ของที่เนี่ยสวยแบบว่าติดอันดับประเทศเลยว่าได้
ครับ โอ้โห <laughs> โอ้ขนาดนั้น
จริงๆจริงๆนะครับ
โอเคครับ
แต่ก่อนที่จะไปดู จี อาร์ เรามาดูก่อนว่าร้านของคุณโยชิเนี่ยมีอะไรขายบ้างได้ไหม
ครับผม อ่า ได้ครับ
อ่ามาดูกันนะครับ
อ่าลองดูตรงในตู้ได้เลยครับ
อันนี้ก็คือตู้ที่เป็นของที่เราสามารถที่จะบริการลูกค้าได้
ใช่ครับ
อ๋อมีโช้ค วาย เอส ด้วย
ก็ของเราเป็นเอ่อตัวแทนของ
อ๋อ
วาย เอส เลยครับผม
อ๋อโอเค
ก็จะมีค่อนข้างครบทุกรุ่นเลยครับของ วาย เอส
ถ้าไม่มีก็สั่งได้ถูกไหม
สั่งได้เลยครับ
โอเค ดีเลยครับ ดีเลย อ่ะดูกันนะครับ นี่ก็ตัวตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นงานซี
อ่า
เอ็น ซี ครับตัวนี้
เป็นงาน ซีเอ็น ซี
ครับก็มีทุกรุ่นนะครับตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นเลยที่เป็น
ไหน ครับผม
handlebar
โอเค อันนี้ก็ อ่า นี่ฮะ
ใช่ครับเป็นกัดแฮนด์ครับตัวนี้
กาดกาดแฮนด์ก็ใส่ได้ทุกรุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม โอเค เห็นบอกว่าเป็นรถเกียร์ทำไมมีชามด้วยครับ
ก็ตอนนี้ เอ ดี วี ในบ้านเราค่อนข้างฮิตครับลูกค้าเรียกร้องมาผมก็เลยอ่าจัดให้ครับ
อ๋อ โอเค โอเคมีมีออโต้มาแซมๆหน่อยๆนะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่า นี่ก็ปลอกมือนะครับ แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์อ่า
ใช่ครับ ครับผม
อันนั้นก็แฮนด์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม ชุดล่างนั่นคือสเตอร์
ชุดล่างก็คือจะเป็นสเตอร์ค่อนข้างมีครบทุกรุ่นเลยครับในรถบ้านเรา
อืม โอเค โซ่ก็มี
มีทุกรุ่นครับทุกสีครับ
ทุกสีด้วย
ทุกสีครับผม
โอเคครับ
<laughs>
ไหลไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ ตู้นี้มีอะไรบ้างฮะ ตู้
ตัวนี้ก็เริ่มต้นด้วยเออเป็นเป็นกันสะบัดนะครับเป็นแบรนด์ของคอเซ่นะครับ
เป็นกันสะบัด
อ่าตัวนี้ราคาก็มิตรภาพครับ
อืม กันสะบัดคอเซ่
คอเซ่ใช่ครับ
ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เริ่มต้นเออสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบครับ
สองเจ็ดเก้าศูนย์
ใช่
แล้วอย่างอย่างตอนนี้เนี่ย จี อาร์ เนี่ยเขามีผลิตในเรื่องของกันสะบัดมายัง
ตัวนี้จะมีเรื่องขาครับจะเป็นขาตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ
อ๋อ ตรงรุ่นเลยอะครับ
อ่าจะมีเป็นตัวนี้พี่จอน
อืม
อ่าเป็นตัวนี้ครับเพื่อนๆลองดูได้
ตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ก็สามารถจะเอามาใส่กับ จี อาร์ สองร้อย ได้เลย
ได้เลยครับตรงรุ่นครับ
แล้วใส่กับตัวของแผง เอ่อ กันสะบัดตัวไหนบ้าง หรือว่าได้หมดเลย
ตัวกันสะบัดใส่ได้ทุกรุ่นครับ
อืม
อ่าของผมจะมีสั่งกันสะบัดเป็นมาตรฐานมาของผมจะมีทั้งแบรนด์คอเซ่นะครับ
อ่า ครับผม
โอลินของแท้ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็จะเป็นตรงนี้ครับพี่จอน
วาย เอส เอส
วาย เอสอ่า
ก็ใส่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับจะมีทุกรุ่นทุกไซส์เลย
อ่า โอเค ครบถ้วน
สามารถสั่งได้
กระจกปลายแฮนด์ก็มี
ใช่ครับ
อ่า นี่นะฮะ
มีให้เลือกหลายเกรดเลยครับ
อ่า ก็ดีฮะ เพราะว่าแถวๆนี้ผมไม่ค่อยรู้จักร้านเท่าไหร่ ก็จะได้มาเปิดหูเปิดตานะครับ
ครับผม
นี่ฮะ พวกระบบฟงระบบไฟมีครบ อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีระบบไฟอย่างเงี้ย คุณโยชิ รับติดตั้งด้วยไหม
ตอนนี้ที่ฮิตๆเลยนะครับจะเป็นเอ่อ
ครับผม เป็นยังไง
เอ่อเป็นพวกไฟสปอตไลท์
ไฟสปอตไลท์อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าไฟรถใหม่ๆคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ แอล อี ดีเกือบทั้งหมดแล้วเนาะใช่ไหมพี่จอน
ครับผม อืม อือฮึ
ก็คนที่อยากได้ความสว่างเพิ่มเติมยังไงก็มาดูที่ร้านได้
อ่าโอเค
ผมจะมีทุกรุ่นครับไฟสปอตไลท์
ก็ถือว่าสว่างอยู่นะ
สว่างมากครับตัวนี้
สว่างมาก โอเค
<laughs> มากเลย
มีเซลล์ด้วยนะฮะ ห้าร้อยห้าสิบบาท ไม่รู้อะไรนะฮะ เขียนเขียนอยู่ ก็
เป็นเป็นไฟเลี้ยวครับตัวนี้
อ๋อไฟเลี้ยวก็ดูแล้วจริงๆ
ไฟเลี้ยว
ก็ถือว่ามีของแต่งกันเรียกว่าเกือบครบครันนะฮะ
ครับผม
เนี่ย ถ้วยนะครับของ
กระปุกก็มีครับ
กระปุกเบมโบ
ใช่ครับ
ปั๊มอะดรีนาลีนก็มี
ใช่ครับ
อ่าปั๊มโบก็มี
ครับ
หัวต่อสายถักก็มีนะครับอ่ามีรถใหญ่ด้วยนี่
ครับผม ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นครอบคาร์บอน
ครอบ ครอบคาร์บอน
งานเพียวใช่ครับ
ของอะไรครับอันนี้รุ่นนี้
ตัวนี้น่าจะเป็นของเอ่อ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
เป็นเพียวเลยใช่ไหมครับ
เป็นงานเพียวครับ
อืมอ่าให้ดูนะฮะกาดโมโนโมน้ำมีหมดเลย
ทุกรุ่นครับผม
อ่านี่นะฮะไหลมาหมดไฟก็มีอ่าไฟสวยด้วยนะ
ครับผมตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นไฟไฟแบบแนว MotoGP นะเนี่ย
ใช่ครับเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟภาษาบ้านเราไฟเลเซอร์ฮะ
ไฟเลเซอร์อื
อ่า
มอย่างนี้ใส่กับ จี อาร์ ได้ไหม
จี อาร์ มีครับตรงรุ่นเลย
อ๋อตรงรุ่นเลยอะครับ
ใช่ครับ
อืมสวยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
อ่าได้เลย
ดูเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดตูดอ่า
<laughs>
ไหลไปเรื่อยๆนี่ของแต่งเขาเต็มตู้เลยนะฮะนี่
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเกียร์โยง
ใช่ครับ
ครับอันนี้ก็คือตัวตีนเป็ดอ่า
เป็นเป็ดก็มีทุกรุ่นครับทุกสี
ครับโช้ค วาย เอส G Series อ๋อดูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อว่าใครหาอะไรอยู่นะฮะเพราะว่าร้านแถวพระรามสองในแนวของแบบรถใหญ่ๆไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยมีก็ปิดปิดกันไปหมดนะฮะนี่ไหลมาให้ดูกัน
ใช่ครับ พระรามสองน่าจะย่านนี้น่าจะ น่าจะมีร้านผมที่ลูกค้ามา service ค่อนข้างเยอะครับในย่านนี้นะอ่า
อืมโอเค เพราะหายาก
ครับไม่ไม่ค่อยมีครับ
ครับทีนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าที่เดินทางมาถึงนี่เลยเพราะว่าเขาบอกว่าร้านคุณโยชิมีจี
ครับ ครับ
อาร์ สองร้อย อาร์ สวยๆ
ใช่ครับ
มันคือรถที่เอาไปโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ถูกไหม
ใช่ครับผม
งั้นวันนี้ขอเปิดตัวหน่อยได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
ได้นะครับ
มาทางนี้เลยครับ
อ่าโอเคครับ
พี่จอน
เรามาดูกันครับว่า
อ่าเป็นคันนี้เลยครับผม
คันนี้เลยฮะ
ครับผม
นี่
อ่า
เป็นไงสีนี่เฟี้ยวฟ้าวผมอีกโอ้โหมีเปิดไฟโชว์ด้วยอ๋อนี่คือ จี อาร์ สองร้อย อาร์ แน่นะแน่นะ
ใช่ครับแน่พี่จอน
ดู ดูแบบว่าแต่งแบบว่าโอ้โหเยอะมากอ่ะ
<laughs> ครับผม
สวยเลยอ่ะเอางี้โยชิ
ครับ
คันนี้คือแต่งจากร้านเราเลยถูกป่ะ
ใช่ครับทำเอ่อทั้งหมดเลยครับทั้งคันเลยครับ
งั้นก็ต้องรู้รายละเอียดหมดเลย
ได้ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหม
ได้พี่จอน
ได้แต่ก่อนอื่นเลยงงทำไมมีแมวขี่มอไซค์ด้วยมันคืออะไรเนี่ย
ก็ที่มาของแมวที่วาดลงเอ่อตรงผนังร้านนะครับก็คือว่าเอ่อส่วนตัวผมเนี่ย
อ่าฮะ
ชอบแมวแล้วก็ผมคิดว่า เอ่อหลายๆท่านน่ะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบเป็นเป็นทาสของแมวกันนะเราเราว่ากันอย่างนั้น
ครับผม
ก็เลยเอามาเขียนมันเขาเรียกว่ามันมันกวนดีอะ
อ๋อเป็นเป็นสัญลักษณ์ของร้านเลย
<laughs> อ่า ใช่ครับ
ฉะนั้นเอารถมาก็สามารถที่จะมาตั้งมุมนี้ถ่ายรูปกับรถได้อย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
คล้ายๆบ้านผมเลยนะอย่างเงี้ยอ่าเพราะของผมก็มีแบบกราฟฟิตี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับอ่ะเรามาในดูในเรื่องของรถกันดีกว่านะครับจีอาร์
ครับผม
สองร้อย อาร์
ครับ
รถคันนี้ใช้เวลาในการแต่งนานแค่ไหน
คันนี้ของผมตอนนั้นได้รถมานะครับเป็นช่วงที่เอ่อทาง จี บี เอ็กซ์ Thailand นะครับเปิดตัวใหม่ๆนะ
ครับผม
ประมาณไม่ไม่ถึงสิบวันผมได้รถมาแล้ว
ไม่ถึงสิบวัน
อ่า
อ๋อก็ใกล้เคียงกันแหละใกล้เคียงกันที่ใช่ที่ไปจองมานะครับแล้วเอามาถึงปั๊บก็คือทำเลย
กับพี่จอนใช่ไหม ครับ เอามาถึงปั๊บเอ่อแรกๆนะครับได้มาก็คือผม เห็นทรงแล้วโอ้ อันนี้มันเป็นของคนไทยใช่ไหมที่เราพอทราบกันเป็นของเอ่อคนไทยดีไซน์
อืม
เป็นงานของไทยครับ
ครับผม
ผมเห็นครั้งแรกคือว่าเอ่อชุดสีได้ที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างโอเคมาก
คืองานเขาคือตรงๆเลยนะ ตัว fairing ตัวสีทำดีกว่าที่เคยเป็น
ครับ
จี พี เอ็กซ์ ถูกไหม
ใช่พี่จอน
เราพูดกันแบบไม่ต้องอวยนะ
ครับผม
ดีกว่าจริงนะ
อันนี้ตามความรู้สึกผมนะที่ผมเห็นมาใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า แล้วพอได้รถมาปั๊บ ก็เลยเอามายำใหญ่แบบนี้เลย
ได้มาก็ลองลองขี่กันพี่แรกๆขี่ดูดู feeling ดูอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะทำรถนะฮะ
ครับผม อืม
พอขี่ปุ๊บคุยกับทีมงานว่าโอเคเราจะแต่ง concept ประมาณนี้กันเรามีสเก็ตกันใช่รื้อเลยครับทั้งคันเลย
ประมาณนี้กัน อืม ครับผม
อ่า
เพราะดูจากจากรถสภาพรถคันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เรียกว่าต้องรื้อทั้งคันแน่นอน
นี่ไงพี่ทำทำเฟรมนี่คือ
เหตุผล เหตุผลคือเฟรมเนี่ย
ทำเฟรมใช่
เป็นการเอามาทำสีใหม่หมดเลยโอ้
ใช่ครับ ก็คือเหลือเหลือแต่โครงอะฮะ
เหลือแต่โครงเครื่องยกลงหมดเลย
ใช่ครับ ทุกอย่างครับชุดสีถังน้ำมันแผงคอคือต้องเซ็ตใหม่หมดเลยฮะ
อืม อ่า ไล่เป็นจุดๆกันเลยดีกว่า อย่างตอนนี้ชุดสีอันนี้เนี่ย
ครับผม
ก็คือคุณโยชิออกแบบ
ครับ
แล้วทำ
ใช่ครับ
ทำนี่คือแพงไหมครับ ชุดนี้
ชุดสีทั้งคันนี่ตกประมาณราคาไม่แพงนะ
ครับผม
เออสีเฉดนี้ประมาณไม่เกินหมื่นสี่ครับ
ไม่เกินหนึ่งหมื่นสี่พันแต่ต้องถอดไปให้เขาใช่ไหม
ใช่ครับทั้งคันเลย ใช่ครับ
อ๋อ ให้ ให้คุณโยชิทำให้ก็ได้ถูกป่ะ
ได้ครับรับทำครับ
รับทำนะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะ ให้ดูแบบว่าสีเขาทำแบบทั้งคันจริงๆ
อ่าลองดูได้เลยใช่ครับ
สวยงามนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะ ให้ดูกันนะฮะ ทุกชิ้นจริงๆ สวย
สีในยุคปัจจุบันน่าจะฮิตกันอยู่นะ
อ่า สวยสวย สีแบบแลมโบแลมโบหน่อย
ใช่ครับ
มี มีคนถามว่าที่นี่อยู่พระรามสองซอยอะไร
ครับ อ่าพระรามสองสังเกตป้ายนะครับก็คือจะเขียนว่าพระรามสองซอยหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
ครับแล้วก็ข้างหน้าซอยจะมีเออโลตัสพระรามสองใหญ่ๆเลยสังเกตง่าย
อ๋อตรงเข้ามาปั๊บเกือบจะสุดซอยเลี้ยวขวา
ครับ อ่าขวามือจะมีเอ่อป้ายเขียนว่าทางลัดสแกงามยี่สิบเอ็ด
ทางลัดสแกงามยี่สิบเอ็ดเข้ามาปั๊บนับหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงเลย
ครับ ครับดูขวามือ
ครับผมไม่งั้นจะเลยนะฮะเหมือนผม
ครับ ส่วนส่วนมากจะเลยกันว่าขี่ซิ่งกัน
เพราะวันนี้ก็เลยไปแล้วนะฮะสองรอบเลย
<laughs> โอเค ครับผม
สวยนะสวยอ่ะเจาะกันเลยดีกว่าชิวหน้าอันนี้ไม่ใช่ชิวเดิมนะหรือชิวเดิม
ครับ ตัวนี้เป็นชิวชิวแต่งครับ
ชิวแต่ง
ครับ
ทรง bubble
เป็นทรงอ่าใช่ครับ
ชั้นหนึ่ง สวยนะอันนี้สวยแพงไหมครับคุณโยชิ
ครับผม ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณพันสี่ครับไม่แพง
หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
ครับผม
อืมเป็นชิวแบบว่า smoke smoke ดำๆ
ครับใช่ครับ
สวยแข็งแรง
ตัวนี้ขี่โอเคนะเท่าที่ผมไปลองลองขี่มา
สวย
ครับ
คือเป็นเหมือนกับชิลแบบพวกรถใหญ่อ่ะ
รถใหญ่เลยใช่มันมันให้อารมณ์แบบได้อารมณ์มากตัวนี้
อ่า อ่าสวยฮะ bubble สวยฮะอ่าไหลมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ต่อมาก็เห็นในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนใหม่ให้มันเล็กลง
ครับ ใช่ครับให้มันรับ
อืม
เอ่อกับ ความคมของดีไซน์รถมาฮะผมก็จะเปลี่ยนเป็นทรงที่มันแบบมีความคมหน่อย
สังเกตดูว่าคันนี้มีการเพิ่มครีบด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมนี่นี่คือครีบ คลีบข้างนะครับรีดลมแบบนี้
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ที่ร้านก็มีขาย
ตัวนี้ก็มีขายครับ
อยู่คู่กับกี่ตังครับ
ตัวนี้ถ้าเป็นทั้งชุดนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ชิ้น
ครับผม อ่า
มีตัวบนกับตัวล่าง
อ่า
ซ้ายขวาจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับไม่แพง
หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ครับ
ใช้เป็นรูใหม่หรือว่ารูเดิม
ตัวนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าต้องเจาะรูเลย
ต้องเจาะ เพื่อความแข็งแรง
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการเจาะสองรูอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อ่า แต่ก็คือแน่นอนว่ามันจะแน่นหนากว่าการใช้
ตัวนี้ชัวร์ครับ
สาม เอ็ม แน่ๆ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่เราบอกไฟเลี้ยวก็จะเป็นอันเล็กๆรูลมแบบนี้
ใช่ครับ
อ่า สวยฮะ ไหลมาสังเกตดูนะครับ ล้อนี่สีแบบว่าปรี๊ดปราดมาก
ครับ
สี สีเดียวกับเฟรมเลยถูกไหม
ใช่ครับตัวนี้เป็นสีภาษาเพื่อนๆไงเขาเรียกว่าหน้าเป็นสีเขียวเลมอน
อ่า เขียวเลมอน
เขียวเลมอนใช่ครับ
อย่างนี้ที่ร้านทำอยู่คู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ถ้าหน้าหลังเลยเอ่อข้างหน้าจะตกประมาณ สองพัน กว่าบาท
สองพันกว่าบาท
รวมรื้อถอดใช่ครับ
ถ้าหน้าหลังก็
ประมาณ สี่พัน กว่าบาท
สี่พันกว่าบาทอืม
ใช่ครับ
จานนี้คล้ายๆของผมเลยนะ
ตัวเดียวกันเลย
ดูเดียวกันเลย โอเค
<laughs> ใช่ครับ
เอ๊ะ แต่ทำไมคันนี้ดูแต่งเต็มทำไมปั๊มยังเป็นปั๊มเดิมอยู่อะ เนี่ย ปั๊ม ปั๊มเบรกล่างยังเป็นปั๊มเดิมอยู่เลย
ตัวนี้อย่างนี้ครับเท่าที่ผมเออได้ลองขี่นะ
อ่า อ่า
เอ่อปั๊มเดิมเนี่ยเวลาเราใส่จานโตไปแล้วอะ
ครับผม
ผลเวลาเบรกออกมาผมค่อนข้างพอใจนะกับเบรกเดิมติดรถ
อ๋อ
อ่าเราเราเปลี่ยนแค่จานอย่างเดียว
อ่า
อ่าปั๊มตัวนี้โอเคเลยครับค่อนข้างโอเคเลย
คือพูดง่ายๆคือขยายให้เป็นจานโตปั๊บปั๊มตัวนี้รองรับเบรกอยู่แน่นอน
ใช่ครับ ล็อก ใช่ครับ
อืม ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนปั๊มเหมือนผม
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นสายถักให้สีแบบว่าหวานแหวว
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่สำหรับคนที่อยากได้เอ่อ performance สูงขึ้นก็มาดู Brembo ที่ร้านได้ครับ
ที่นี่ก็มี
ก็ มีครับทุกไซส์เลย
แล้วขาขายึดมีไหม
ขายึดก็มีตรงรุ่นเลยครับ
ตรงรุ่นเลยนะอ่า
ใช่ครับ
โอเค มาด้านบนบ้างนะครับ ด้านบนก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนนะฮะสำหรับตัวปั๊ม ปั๊มเบรกบน
ครับ
งานคุ้นๆ
ตัวนี้เป็นงานเอ่อของอะดรีลีนครับ
เป็นอะเดลีนนะครับอืม
ใช่ครับเพื่อนๆน่าจะพอทราบกันแล้วครับว่ามีอะดรีลีนตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อะเดลีนราคาย่อมเยา
ใช่ครับ
อ่า โอเค ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้
ใช่ครับปรับระดับได้ใช่ครับ
โดยการหมุนปรับอย่างนี้นะ หมุนเอา กิ๊ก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  พอเปลี่ยนปั๊มบนปั๊บ โดยที่ปั๊มล่างยังเป็นของเดิมอยู่
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
feeling เบรกผมว่าค่อนข้างตอบสนองดีนะ
อืม
ในเรื่องของเบรกอะฮะ
ครับผม
ครับเวลาเราเบรกอะไรอย่างเงี้ยเออเราใช้แค่ประมาณสองนิ้วก็พอละเวลาเบรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
อ่าตัวนี้มาไวครับ
มาไวก็คือดูดติดมือดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม โอเค อันนี้ก็จะมีตัวกันกระแทก
เป็นการแฮนด์ใช่ครับ
การ์ดแฮนด์นะครับ อ่า ซึ่งเมื่อกี้ก็คืออยู่ในตู้ถูกไหม
ใช่ครับพี่จอน
บอกบอกมือเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ในตู้อยู่
ใช่ครับตัวนี้ก็มีทุกสี
บาราคูด้า มีทุกสีเหมือนกัน
ครับ
อ่า ไหลมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ ด้านนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ใช้เป็นตัวของคล้ายๆเบมโบ
ใช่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 
คล้ายๆเบมโบแล้วกันอ่า
ใช่อ่า
โอเค
ครับ มันมันใช้งานโอเคเลยพี่จอนตัวเนี้ย
มันดีของเดิม
ดีกว่าของเดิมครับ
มันให้ความหยุ่นถูกไหม
ใช่ครับ ในเรื่องของก้านอะไรเงี้ยผมว่าการบีดอะไรเงี้ยมัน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  soft มือกว่า
อย่างนี้คู่อ่าข้างละกี่ตังค์การการคัด
ตัวนี้ราคาราคาตัวนี้ประมาณพันสอง
พันสองร้อยบาท
ใช่ครับ
พร้อมใส่ให้ได้เลย
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับเราก็จะไหลไปเรื่อยๆใครมีคำถามก็ถามมาได้นะครับตอนนี้นะ อ่าชุดสีผ่านไปแล้วประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับผม
ถ้าเฟรมอะอยากทำสีด้วยอ่ะรื้อให้ไหม
เฟรมตัวนี้ถ้าเกิดว่าทำสีเอ่อ ได้ครับร้านทำรับทำให้ด้วยครับผม
รับรับทำด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่ก็มาคุยกันแล้วกันว่าจะเอารุ่นไหน
อ่าใช่เพราะว่าการทำเฟรมเนี่ยเอ่อผมต้องแจ้งแจ้งเพื่อนๆหน่อยว่าเราเราก็ที่ทราบกันก็คือมันต้องรื้อทั้งคันอยู่แล้ว
ต้องเป็นชิ้นๆอืม
อาจจะมี ใช่เป็นชิ้นๆเลยแล้วก็ร้านผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการทำสีเฟรมอ่ะ ผมจะเซ็ตทุกอย่างให้ใหม่หมดเลยครับหมายถึงว่าแผงคออะไรเงี้ยมีการรื้อใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไหนๆเรารื้อแล้วก็คือว่า เรา setting ให้ใหม่เลยในเรื่องของจาระบีการล้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือ clearance ใหม่หมด
อ่า clearance ใหม่หมดใช่ครับ
อืมโอเค สีเฟรมสีแบบว่า หวานแหววมากนะชอบมากเลยสีนี้นะฮะ
ครับผม
อ่าแล้วในส่วนของเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องเดิมไหมหรือว่าทำไปแล้วอันนี้
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมครับ
ความรู้สึกที่โยชิขี่กับเจ้า จี อาร์ สองร้อย อาร์
ครับ
เครื่องเป็นไงบ้าง
ตัวนี้ ผมว่าต้นค่อนข้างโอเคนะ
อ่าฮะ
ต้นกลางค่อนข้างโอเคเลยครับแล้วก็ปลายปลายเอ่อค่อนข้างใช้ได้ครับ
อืม
เท่าที่ลองนะ
ก็คุ้มกับราคา
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่
แต่เดี๋ยวเราจะทำเพิ่ม
แน่นอนอยู่แล้ว
ผมทำเพิ่มคุณโยชิทำเพิ่มไหม
<laughs> เดี๋ยวตามพี่จอนเลย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> ได้ครับ
อ่าต่อนะครับมาดูเกียร์โยงบ้างอ่าเกียร์โยงอันนี้ก็สวย นี่
ตัวนี้เป็นของคอเซ่ครับ
เป็นของยี่ห้อคอเซ่
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเกียร์โยงตรงรุ่นไหมครับ
ตัวนี้เป็นตรงรุ่นเลยครับผม
ตรงรุ่นเลยนะ
ของจี อาร์ สองร้อย ใช่ครับที่ร้านก็มีทุกสีครับ
อื ม โอเค มันจะมาพร้อมกับตัว ตัวจุดยงจุดยึดที่ใช้ของเดิมได้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเค พอผ่านตรงเกียร์โยงปั๊บสายตาก็ไปสะดุดในเรื่องของท่อไอเสีย ท่อมาแบบว่าทรงคู่โหดมาก ทำไมถึงถึงถึงใช้เป็นแนวของท่อคู่แบบนี้
ก็เอ่อผมผมอยากให้มีความแตกต่างกับท่อในรถทั่วไปครับก็ส่วนมากจะเป็นใบเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่
ของผมก็เลยสั่งตัวเนี้ยเป็นของ เอ็ม อาร์ ครับแล้วก็สั่งตีพิเศษ
สั่งตีพิเศษ
ใช่ครับจะมีเฉพาะคันนี้คันเดียว
อ่า คันเดียวด้วย
คันเดียวครับที่เป็นท่อแบบนี้
อื
อ่าแต่ลูกค้าคนไหนสนใจก็คือสั่งทำได้นะครับผมทำให้ได้ตามนี้เลย
ม ทำให้ได้เลยก็คือเป็นท่อฟูลเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นท่อฟูลครับ
ยาวๆมาแล้วก็มาเบ่งคอตรงนี้หน่อยนึงนะครับ
ครับแล้วก็มาแยกกันตรงนี้
แล้วก็มาแยกออกมาใช้ตัวของสปริงสลิงยึดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จุดยึดนี่คือของเดิม
ของเดิมครับผม
ยึดได้เลย
ใช่ครับ
ออกมาเป็นตะแกรงแบบแนว MotoGP แบบนี้ โหดมากครับโหดมาก
ตัวนี้ถูกใจลูกค้าหลายๆท่านมาก
สวยสวยสวย
ครับผม
ดูแล้วสวยแล้วเสียงละสวยไหม
มาลองฟังเลยดีกว่าพี่ตัวนี้
ลองฟังเลยดีกว่านะฮะ
ใช่
อ่านี่นะปัด จี อาร์ ก็จะแบบฮารุพาราอย่างนี้หน่อย
ครับ ครับผม
โอ้โ
<laughs>
นี่ฮะ เสียงมาแบบว่า โอ้โหนุ่มว่ะ โอ้โห เออ มีพลัง เสียงเป็นเสียงมีพลัง
ใช่ครับ
นะครับ โอเค โหเสียง
เสียงมันเกินรถมากอะ
เออเสียงมันเกินตัวรถว่ะ
<laughs> ใช่
คือไปฟังคันนู้นแล้วเสียงติ๋มไปเลยอะ
<laughs>
แต่ว่าคันนู้นมันมี silencer ไง
ใช่พี่จอนครับ
อ่าแต่นี่คือเปิดโล่งเลย
อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบว่าได้อารมณ์แบบเนี้ย
อ่า
จัดได้เลยที่ร้าน
กระแทกมากระแทกมาเลยเสียงวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
เอ่อราคาของท่อคู่อันนี้ ถ้ารวมในเรื่องของตัว full ด้วยคุณโยชิราคาประมาณกี่ตังค์ตีราคาแล้วยัง
ตัวนี้ราคาถ้ามาสู่ขอนะ
จาก
เอ่อผมคิดไปอยู่ที่ประมาณหมื่นเจ็ดครับทั้งชุด
หนึ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันใช่ครับ
อ๋อรวมติดตั้ง
รวมติดตั้งให้ด้วยใช่ครับ
รวมติดตั้งด้วยโอเค
ครับ ถ้าตอนนี้มาเอ่อในในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมมีโปรให้
มีโปรให้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
ลูกค้าก็ยังไงสนใจก็ inbox มาได้เลยเดี๋ยวผมมีราคาโปรให้
เป็นของทาง GPX GR สองร้อย
ใช่ครับใช่ครับตรงรุ่นแบบนี้เลยหน้าตาอย่างนี้เลย
สวย อ่าฮะ
เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้
ได้ครับอันนี้ดูดีดูดีคือจัดจัด
ครับผม
fitting ของรถดูใช้ได้เลยสวยงามมาก
ครับ
ขอดูต่อแล้วกันนะครับไหลไปเรื่อยๆนะท่อนี่ว่าโหดแล้วนี่ฮะเมื่อกี้นี้ที่หลายๆคนถามถึงเรื่องของไฟนะครับไฟท้าย
ครับผม
นี่ให้ดูกันก่อนว่าเป็นยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยไฟของ จี อาร์ เนี่ยก็ถือว่าสวยแล้วนะครับก็คือไฟอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือเมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าเป็นไฟเพิ่มไฟเลเซอร์
ครับ
แล้วก็มากับท้ายสั้นด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นท้ายสั้นตรงรุ่นไหม
ตัวนี้เป็นไททันตรงรุ่นของ ดี เอ็น เอ เลยครับ
อ๋อก็คือใส่แปะป้ายทะเบียน
ใช่ครับ
ดูกันไงอย่างนี้น่าจะพับได้ใช่ไหมครับ
พับได้ครับพี่จอลองลองพับได้เลยฮะ
อ่ะโยชิพับให้หน่อยเดี๋ยว
ก็คือจะเป็น
พับแล้วไม่ดีเดี๋ยวหนีบนิ้วอีกซวยอีก
อย่างนี้นะฮะเราก็พับอย่างนี้ปุ๊บอ่า
อ่าโอเค
มันก็จะแนบไปกับตัวท้ายเลยสวยงาม
อ่ะให้ดูให้ดูว่าแนบยังไงนะ
ครับ
แนบอย่างนี้เลย
ค่อนค่อนข้างแนบมากตัวนี้
อืมสวยอะสวย แต่ไฟนี่มันเด็ดมาก อืมอันนี้คือเหมือนกับเป็นเปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
เรามาลองดูเลี้ยวซ้ายกัน
อ่าอ่าขอขอดูไฟเลี้ยวซ้ายหน่อย
ปุ๊บแล้วก็อ่าเป็นเลี้ยวซ้ายอย่างนี้
ไฟเลี้ยวซ้าย
ครับ
โอ้โหแจ่มแจ่มแมวเลย
สสว่างมาก
สว่างจริง
ใช่ครับ
จิ้มตาเลยอ่ะ เจอไฟไฟหรี่เดิมมันก็สว่างแล้ว
ก็ เรา อ่าเราผ่าหมากได้
อ่าไฟพาหมากไฟ
ครับมันก็จะวิ่งแยกเป็นสองทาง
อ่า อันนี้ตรงรุ่น จี อาร์ เหมือนกัน
ใช่ครับ
ชุดละกี่ตังค์
ตัวนี้ราคาจับต้องได้ครับตัวนี้เออราคาโปรอยู่ที่สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับ
หมายถึงว่ารวมท้ายสั้นไหม
ไม่ไม่รวมครับไททันจะอยู่ประมาณพันห้าเก้าสิบ
ไม่รวม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นท้ายสั้นพับได้แล้วก็ตัวไฟก็คือ
ใช่ครับ
สองพันเก้าร้อย
ใช่ครับ
พร้อมติดตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมันยึดกับรูเดิมได้เลยป่ะ
ตรงนี้เออจะถ้าเป็นไฟท้ายนะครับเราเราอาจจะต้องเจาะรูเล็กๆรูหนึ่ง
ครับผม อ่าฮะเอาไว้ห้อย
ใช่ครับเป็นตัวยึดตัวตัวชุดนี้
อ๋อโอเคสอง
อ่า ครับไททันก็คือจะยึดยึดตรงรูได้เลย
อ่าท้ายสั้นคือออกมาตรงรูของของเดิมมันแต่อันนี้ก็คือต้องมีตัวแนบหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด
ของจี อาร์ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นน็อตรูเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
สวยสวย สองพันเก้าร้อย แล้วก็พันเท่าไหร่นะ
พันห้าเก้าสิบครับตัวนี้
พันห้าเก้าสิบ
ไททันดีเอ
ตรงรุ่นกับทาง
จี อาร์สองร้อย
จีพีเอ็กซ์จี อาร์ สองร้อย อาร์นะครับ
ใช่ครับ
สวยฮะ ผมว่าสวยใช้ได้เลย อ่า โอเคสว่างฮะ
สว่างมาก
สว่าง เออ เข้าท่า เข้าท่า ดูแล้วไม่น่าเกลียดด้วย
ครับ
นี่ฮะ ดูทรงข้างๆนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ยังคงโชว์ความแหลมของตูดของ จี อาร์ สองร้อย อาร์ อยู่นะครับ
ครับ
แต่แอบซ่อนเอาไว้ซึ่งไฟเลี้ยว ซึ่งสว่างมาก สว่างจริงนะครับ สว่างแบบทิ่มตาเลยอะ เอางี้ดีกว่านะฮะ
<laughs>
โอ้ จะเห็นได้ว่าคันนี้เขาแต่งแบบมีลูกเล่นเยอะมากนะครับ หลายๆอย่าง
ครับ
แบบไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีอะไรที่แบบแพงด้วย เน้นในเรื่องของราคาย่อมเยา
ใช่ครับ จับต้องได้ครับตัวนี้
อย่างอันนี้ก็คือตัวของสเตอร์ อ๋อ มีเขียนเลย จี พี เอ็กซ์ จี พี เอ็กซ์ สองร้อย ตรงรุ่น
ตรงรุ่นครับผม
อ่า เข้าเข้ากันดี
ตัวนี้ก็จะมีทุกสีเหมือนกัน
มีทุกสีเหมือนกัน
อ่า แล้วก็จะมีเอ่อฟันให้เลือกครับ บางบางทีลูกค้าเพื่อนๆท่านไหนอยากทดสเตอร์อะไรเงี้ยก็ลอง
อืม
inbox มาถามได้ครับ
อืม
ยินดีให้คำปรึกษาครับผม
อืม มีคนบอกว่าไฟ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายแพง จะบอกก่อนนะครับว่าไฟท้ายตรงเนี้ย ถ้าเป็นของแบบที่มันเป็นแบบเอาง่ายๆครับว่าของแท้กัน ไอเนี่ย ไอที่เพื่อนเพื่อนเห็นเนี่ย เป็นหมื่นนะครับ ของแท้มันคือเป็นหมื่นนะครับ
ใช่
ฉะนั้นไอ้สองพันเก้าร้อยเนี่ยกับไฟเลเซอร์เนี่ยผมก็ว่ามันก็สมเหตุสมผลของมันนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นไม่แพงฮะ อันนี้เราพูดตรงๆว่ามันไม่แพง เพิ่มตังจากไฟที่เป็น แอล อี ดี อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยกระจิ๋วจิ๋วอย่างเงี้ย แล้วคุณได้ไฟ ไฟท้ายเป็นไฟเลี้ยวแบบเนี้ย ผมก็ว่ามันก็ดูเท่ดีอะเนี่ย เพราะว่าในบรรดาตัวพันเนี่ยส่วนมากที่เป็นไฟแต่งแบบนี้มีเยอะนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ผมพูดถูกไหมว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นหมื่น
ครับ ใช่พี่จอนราคาค่อนค่อนข้างแพงมาก
อืม แต่หลายๆคนไม่ทราบไง
<laughs> ใช่ครับ
อ่า ก็ตามนั้นนะครับ
ตัวนี้ก็จะมีตรงรุ่นเลยอ่า
โอเค
ครับ
อันนี้คือแต่งแบบพอเพียง แต่งแบบว่าสวยๆ ขี่แล้ว รับรองได้ว่าไม่มีใครไม่เหลียวมอง เพราะว่ามันสวยจริงๆใช่สวย
สีมันมันเตะตามากพี่จอนตัวเนี้ย
สวยจริงนะครับ ถาม อ่า เขาบอกว่ากำไฟเบรกให้ดูหน่อย อ่ะ ได้ได้ได้ตามใจไฟ
อ๋อได้ครับ
ไฟรายการนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
คุณจะตกใจ
ไฟเบรกก็จะประมาณนี้
ไฟเบรกเนี่ยฮะ ไฟเบรกของ
อ่า
ของ จี อาร์ สองร้อย จะสวยฮะเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ครับ
เต็มเต็มตาเลยฮะเนี่ยฮะ
ครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะอ่าครับผม
ครับผมเป็นไฟเลี้ยวแล้วนั่นก็เป็นไฟเบรกนะฮะ
ครับ ก็จะแยกกัน
เอกลักษณ์ของ จี อาร์ สองร้อย คือตูดสวยครับ ขี่ตามนี่ก็ตัวนึกว่าตัวพัน เนี่ยฮะ ชัดเจนนะครับ โอเค step ต่อไปที่ทางโยชิอยากทำอีกกับเจ้าคันนี้
ครับ
อยากทำอะไรอีก
น่า น่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์เท่าที่ผมดูนะครับ
อ๋อ น่าจะ
การทำ
อัพเครื่องยนต์ว่างั้น
ใช่ครับ ตามพี่จอนเนี่ยแหละ
<laughs> ใจเย็น ผมยังไม่ค่อยมีเวลาทำรถตัวเองเลย วันนี้ก็มาขี่กัน ห้าสิบกิโลไปกลับก็ร้อยกิโลแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ก็คุ้มแล้วอะประหยัดน้ำมัน เนาะ
ผมว่าขี่มันมันได้อารมณ์นะตัวเนี้ย
ใช่ใช่
ครับมันได้อารมณ์มาก
ใช่อืมสวยสวยสวยฉะนั้นวันนี้นะครับในเรื่องของรถที่เราโชว์ให้เห็นกันจากร้าน
ครับ
Piston Bike Service นะครับใครที่เล่น จี อาร์ อยู่แล้วอยากจะแต่งแบบแนวนี้ก็สามารถที่จะมาติดต่อได้นะครับที่สำคัญนะครับต้องขอนิดนึงเมื่อกี้นี้ตอนตอนช่วงเริ่มต้นมันมีโปรโมชั่นโยชิ
ครับ ครับผม
ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นโยชิซื้อใหม่อีกคันหนึ่งเนี่ย
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เนี่ย
ครับผม
ไปลงทะเบียนที่ จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม ปั๊บรับไปเลย voucher สี่พัน บาท
โอ้โห
ก็คือพูดง่ายคือส่วนลดนั่นแหละ
ครับผม ครับ
นะสำหรับตัว จี อาร์ สองร้อย
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัว จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ ไอ
ครับ
ลดไปเลย เจ็ดพัน บาท
โอ้โห
ฟรีทะเบียนฟรีพรบด้วย
ครับผม
คุ้มนะ
คุ้มมากครับ
ตอนเราซื้อยังไม่เห็นมีรถอย่างนี้เลย
<laughs> ได้ได้ขี่ก่อน <laughs> ได้ขี่ก่อน
ได้ขี่ก่อนเออตามนั้นแหละนะครับ
ใช่
อ่าโอเค ก็เอามาให้ดูกันนะครับกับรถสวยๆในสไตล์ของ GPX GR สองร้อย อาร์
ครับ
ที่ทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันแต่งได้หลายแบบหลายสไตล์มากมายเอาง่ายๆคือของผมคันนู้นหมองไปเลยนะดูดิหมองไปเลย แต่ไม่เป็นไรผมก็รักของผมนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่จอนใส่ต้องแวะมาร้านผมบ่อยๆแล้วเดี๋ยวจัดให้พี่อยากได้อะไร
<laughs> ที่มองไว้เลยก็คือไอ้ไฟเลี้ยวนี่แหละเออแจ่มดีแจ่มดีชอบ
ได้ครับ จัดเลยพี่
สองพันเก้า นะครับโอเค
ได้ครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวจะให้โยชิฝากร้านหน่อยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักร้านเรา
ครับ ครับผม ครับ
ฝากร้านได้เลยครับ
ก็เออร้านผมนะครับอยู่เอ่อฝั่งธนบุรีนะครับ
ครับ
เอ่อลูกค้าเดินทางมาง่ายก็คือเส้นพระรามสองนะครับ ข้างหน้าจะมีโลตัสพระรามสองเขียนว่าเอ่อซอยพระรามสองหกสิบเก้า
อืม อ่ะฮะ พระรามสองหกเก้า
ใช่ครับลูกค้าขับรถตรงเข้ามาในซอยสุดซอยนะครับขวามือสังเกตเอ่อจะมีป้ายเขียนว่า ทางลัดสแกงามยี่สิบเอ็ดลูกค้าเลี้ยวเข้ามาในซอยนะครับประมาณห้าสิบเมตรร้านจะอยู่ขวามือครับสังเกตไม่ยาก
ครับผม อ่า มีเพจไหม
เพจติดต่อใน Facebook เอ่อเป็น Piston Bike Service นะครับ
Piston Bike Service ก็คือเนี่ยครับตามคำนี้เลย
ครับ ครับตามข้างๆรถเลย
Piston Bike Service เผื่อว่าเพื่อนๆอยู่แถวแถวพระรามสองอยากจะมา
อ่านี่ ครับ
service modify modify แต่งรถในราคาย่อมเยาจะถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำเครื่องที่นี่มีหมด ติดต่อที่โยชิได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับเบอร์โทรก็จะมีตามหน้าเพจได้เลย
อ่าตามนั้นนะครับ
ช่องทางติดต่อครับผม
โอเค เอาละเรียบร้อยแล้ววันนี้ไลฟ์ขำๆครึ่งชั่วโมงพอนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าในแนวของการแต่ง
ครับ
จี อาร์ สองร้อย เนี่ย
ครับ
มันก็แต่งได้หลายหลายแนว
ใช่พี่จอน
รวมถึงใครที่อยากจะซื้อก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น
ใช่
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ไปลงทะเบียนซะ
ต้องต้องรีบต้องรีบเลยต้องรีบจัดเลย
ตามนั้นนะครับวันนี้ขอบคุณโยชิมากๆนะครับขอบคุณมากครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาล่ะไปแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีเรื่องไลฟ์ต่อจะไปเรื่องไลฟ์เราอะไรติดตามชมนะครับวันนี้
ครับ
กับผมกับโยชิขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวยจริงๆเลยนะชอบนะคันนี้ชอบนะ โดนใจมากเลยนะแหมดูจาก fitment